สวัสดีครับ ผมเหลียงครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำ H2O นี้นะครับ น้ำเครื่องดื่มตราท็อปนะครับ ผ่านกระบวนการผลิตสมัยเทคโนโลยีและการฆ่าเชื้อสี่ขั้นตอนนะครับ ได้แก่ filtration reverse osmosis แสงอัลตราไวโอเลตนะครับ แล้วก็โอโซนนะครับ วิธีการเก็บรักษา storage นะครับ ควรเก็บในที่เย็นปราศจากกลิ่นและ หลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับ หลังจากเปิดครั้งแรกแล้ว ควรบริโภคให้หมดภายใน1วันนะครับ
เปิดฝา ดื่ม อุบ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 
อร่อยมาก